ทางด้านขวาของซอฟต์แวร์นะครับ เราจะเห็นมีการแสดงผลของวิวอยู่ สาม วิวนะครับ เช่นวิวตัวนี้นะครับ ชื่อของมันชื่อ Color Data Table วิวตัวนี้นะครับ ชื่อของมันคือ Spectra Plot นะครับ วิวตัวนี้ชื่อ สอง ดี Color Plot รูปแบบการแสดงผลของซอฟต์แวร์ครับ แสดงได้มากกว่านี้นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มวิวการแสดงผลนะครับ สมมุตินะครับว่าพื้นที่ด้านบนผมจะเพิ่มอีกวิวหนึ่งนะครับ เพียงแค่คลิกปุ่มขวาในพื้นที่ของ Windows ที่เราจะเพิ่มวิวนะครับ แล้วเลือก Split นะครับ Split คือการแยกนะครับ ก็จะมี สอง ตัวนะครับ แยกเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ Vertical Horizontal ผมจะแยกเป็นแนวนอนนะครับ ผมเลือกเป็น Vertical นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบวิวที่จะเพิ่มขึ้นมาดูนะครับ ผมเลือกเป็น Trend Plot นะครับ ทุกวิวทำได้หมดนะครับ เช่นตัวล่างเนี่ยผมจะเพิ่มอีกวิวหนึ่งนะครับ ผมก็แค่คลิกปุ่มขวานะครับ แล้วก็เลือก Split นะครับ เลือกเป็น สาม ดี Color Plot เห็นไหมครับ ก็จะมีวิวเพิ่มขึ้นมาตามที่เราต้องการนะครับ เราจะเซตดูกี่วิวก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้วิวไหนก็แค่คลิกปุ่มขวาที่วิวตัวนั้นนะครับ แล้วเลือก delete view ออกไปนะครับ คลิกปุ่มขวาวิวตัวนั้นนะครับ แล้วก็เลือก delete view ออกไปครับ